การเลี้ยงเด็กให้ดี คือการเลี้ยงเด็กให้มีความสุข เป็นแนวคิดที่เชื่อว่าสิ่งสำคัญที่จะทำให้เด็กเติบโตเป็นพลเมืองที่ดีมีคุณภาพ มาจากความสุขในวัยเด็กนั่นเอง การลงทุนให้เวลากับลูกในวัยนี้ควรให้ความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะลูกจะเป็นเด็กเพียงแค่ครั้งเดียวในชีวิต และการเล่นคือการเริ่มต้นเรียนรู้ที่ดีที่สุด และสร้างความสุขร่วมกันระหว่างครอบครัวได้ดีที่สุด เรื่องเล่นเป็นเรื่องปกติของเด็ก ถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากเล่นกับลูก แต่นึกไม่ออกว่าจะเล่นอะไร ลองถามผู้เชี่ยวชาญเรื่องการเล่นแต่กำเนิดอย่างลูกดูสิครับ รับรองว่าคุณพ่อคุณแม่จะไม่มีเวลาได้พักเหนื่อยอย่างแน่นอน ของเล่นที่ดีที่สุดสำหรับลูกไม่ต้องเสียเวลาช้อปปิ้ง ไม่ต้องสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตให้เปลืองเงิน นั่นก็คือพ่อแม่ ร่างกายพ่อแม่จึงเป็นของเล่นที่ดีที่สุดของลูก หลังของแม่กลายเป็นม้าให้ลูกขี่ก็ได้ ขาของพ่อกลายเป็นเครื่องบินให้ลูกขึ้นบินก็ได้ การสร้างโอกาสให้ลูกได้เล่นกับธรรมชาติ สัมผัสต้นไม้ ใบหญ้า ดอกไม้ สายลม แสงแดด สัตว์ชนิดต่างๆ จะได้เรียนรู้ธรรมชาติรอบๆตัว ช่วยกล่อมเกลาให้จิตใจของลูกอ่อนโยนและสงบ คุณพ่อคุณแม่อาจแปลกใจว่าทำไมทรายหินดินน้ำ ซึ่งดูเป็นของที่ธรรมดาที่สุด กลับส่งผลดีต่อพัฒนาการของลูกที่สุด เนื่องด้วยการเล่นทรายหินดินน้ำเป็นการเล่นที่ไม่มีรูปแบบ ขั้นตอน วิธีการ เป็นอิสระไม่มีขอบเขตจำกัด ต้องใช้จินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ในการเล่นด้วยตัวเอง เมื่อเล่นเลอะได้ก็ล้างได้ แต่ยิ่งเลอะก็ยิ่งคุ้ม อย่าให้ข้อจำกัดของพื้นที่หรืออุปกรณ์มาขวางการเล่นของลูกได้ เครื่องมืออันทรงพลังในการเปิดจินตนาการอันไม่รู้จบให้กับลูกคือ หนังสือนิทาน เป็นตัวเชื่อมพ่อแม่กับลูกไว้ด้วยกัน เปิดโลกแห่งภาษา เพิ่มคลังคำศัพท์ ช่วยให้ลูกสื่อสารได้รวดเร็ว ถ้าอยากให้ลูกฉลาดให้อ่านนิทานให้ลูกฟัง ถ้าอยากให้ลูกฉลาดขึ้นไปอีก ก็ให้อ่านนิทานให้ลูกฟังมากขึ้นไปอีก คุณพ่อคุณแม่ควรเปิดโอกาสให้ลูกได้เล่นอย่างอิสระ ชื่นชมให้กำลังใจเมื่อลูกทำสำเร็จ ทุกครั้งที่พ่อแม่พูดว่า ไม่ อย่า ห้าม หยุด จะปิดกั้นจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ พรสวรรค์ที่จะเปล่งประกายของเขาทิ้งไป
สมองของเขาทำงานอย่างเต็มที่ทุกครั้งในการเล่น ความสุขที่เขาได้จากการเล่นนั่นแหละค่ะ คือรางวัลที่ทำให้เด็กยิ่งเรียนรู้มากขึ้น งานการศึกษาวิจัยยืนยันว่าเด็กที่เล่นเนี่ยจะค่อยๆ สร้างทักษะทางปัญญา พ่อแม่จึงเป็นคนที่มีความหมายที่จะช่วยทำให้บางการเล่นที่ดูเหมือนจะไปต่อไม่ได้ ดูเหมือนจะไม่ราบรื่น ดูเหมือนจะไม่สำเร็จ แต่เราเป็นคนทำให้ในที่สุดการเล่นของลูกไปสู่เป้าหมายและความสำเร็จ การเล่นไปสร้างเด็ก แล้วเด็กที่โตขึ้นเนี่ยแหละค่ะ ที่จะไปสร้างชาติไปสร้างอนาคตให้กับพวกเราทุกๆคนนะคะ เล่นกับลูกสนุกมากค่ะ ช่วยให้ลูกเราฉลาดด้วยนะคะ และที่สำคัญที่สุดการเล่นกับลูกไม่สำคัญเท่ากับอะไรในชีวิตของเราอีกแล้ว ชวนลูกมาเล่นกันค่ะ